หาอึ่งมาเจอไก่ป่าครับ นอนอยู่นี่ อ้าว ตัวแรกครับผมพี่น้อง โอ้ ปาดมันหมานครับผม มันหมาน ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห เป่งครับ เป่งเป่ง นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม วันนี้พรานเอ็ดพามาหาจับอึ่งครับผม วันนี้มาไกลถึงครบุรีเลยครับ ขายของเสร็จก็กลับมาเลย มากับพรานผลพรานไก่ครับ นี่มาถึงหมายแล้วครับ เสียงฮ้องระงมเลยครับ งกงากงกงากเยอะ ไป เดี๋ยวเราลุยเลยครับผม คนก็หลายได้ แต่ว่าฝนตก มันตกช่วงกลางวันครับ เพราะว่าพรานผลมาตีผึ้ง ตีผึ้งหลวง กับพรานไก่ กับพรานหมึก เรียกว่าฝนตกไม่ได้ตีผึ้งจ้อย เลยแบบฝนแรงเลย ผมก็เลยอยากมาหาอึ่งครับ เพราะว่าเขาได้หลายกัน ที่ออกข่าวเขาจับได้ จับขายกัน 500,000 นะครับ ก็เลยอยากมาดู ไป ลองดูครับ จะมีอึ่งไหม ตัวแรกของเราครับ เรียบร้อย หนึ่งตัวครับผม นี่ครับ ควายอึ่งยาง <laughs> โอ้โห เต็มมือเลยครับ มีคนตัวหนึ่งครับ อึ่งไม้แดงครับ อึ่งข้างลายครับผม อึ่งไม้แดงหรืออึ่งข้างลายนั่นแหละครับ เสียงฮ้องระงมเลยครับ <laughs> เสียงร้องเต็มเลย จะใช่นะทุกคนตัวนี้ อันนี้ครับ ครับ เพิ่งจะขึ้นมาจากรูครับผม นะครับ อึ่งตาครับช่วงนี้ อยู่ในรูเลย ฮึบ <laughs> โอ้ อ้วนเลยครับตัวนี้ อึ่งข้างลายหรืออึ่งไม้แดงครับ ตัวใหญ่ดี พรานไก่ครับผม ช่องไก่คนหากินครับ
ครับ
นี่ว่าได้หลายแล้วนู่น ไม่ได้หลายกว่าผมอีก ผมเพิ่งจะมาจับนี่แหละครับ อ๋อตัว โอ้โห มันเถอะวะ
มา
แม่ไม่ธรรมดา
วันนี้เอาจริง วันนี้เอาจริง
โอ้ วันนี้เอาจริงด้วย เรามาไกลเนาะ ถึงครบุรีเลยครับวันนี้
เอาดิ
โอ้โห เจออีกแล้วตัวหนึ่งทุกคน นี่ครับ กำลังขึ้นจากดินเลย อุ๊บ โอ้ หลายเลย โอ้โห ครับ นี่ อ้วนตับเลยตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห เป่งครับ เป่งเป่ง อ๋อ ได้เรื่อยๆครับ นี่อึ่งเพ้าครับผม อึ่งเพ้าครับ หรืออึ่งปากขวดนั่นแหละครับ นี่ อึ่งกระโดนครับ ตัวแรกครับผม อึ่งกระโดนตัวแรก ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่เป็นไร่มัน เอ้ย ไร่อ้อยครับนี่ นี่เป็นป่าอ้อยที่เขาไถครับ พรานไก่ก็อยู่ เห็นว่าได้หลายแล้วพรานไก่ อ่ะ เดี๋ยวผมเร่งมือก่อนครับ โอ้โห นี่อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม อ่ะ มาเรื่อยๆ ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นั่นไง ตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ สองตัวต่อกันเลยครับ หมาน นี่ตัวที่สามนั่น นั่นไง อ้าว มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ทุกคน นี่ยังไม่ขึ้นจากดินครับ กำลังจะขึ้นจากดินเลยนี่ นี่ไง โอ้โห สามตัวติดเลยครับ หมานแล้วพี่น้อง นั่นทุกคน เคยเห็นไหมครับ ไก่ป่าครับผม น่าจะมีไข่ครับ มันรังไก่ป่าอยู่ติดพื้นเลย แม้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ นี่รังมันครับ โอ้ มีไข่อยู่หกฟองครับผม จะไม่จับครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้ครับ ไก่ป่านี่เป็นสัตว์คุ้มครองครับผม ไม่สามารถล่าได้ครับ ผิดกฎหมายทันทีเลย ดูกันชัดๆ อีกทีหนึ่งครับ ว้าว เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เห็นรังมันครับ นี่ตัวเป็นๆ ด้วย เห็นตัวแม่มันด้วยครับ เคยเห็นแต่ในคลิปครับ นี่ก็มาเห็นรังมันชัดๆ เลยนี่ ทำรังอยู่ติดพื้นเลย หาอึ่งมาเจอพอดี ไปพี่น้อง เราไม่เอาครับ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติครับผม นี่อึ่งก็ร้องระงมเลย นี่อีกตัวหนึ่งครับคน เจออีกแล้ว นี่ไงครับ นี่อีกหนึ่งตัวทุกคน โอ้โห นี่อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ นี่อีกหนึ่งตัวครับผม หมาน เฮ้ย นี่อีกหนึ่งตัว สองตัวติดครับ มีตัวที่สามไหมแถวนี้ ต้องดูดีๆ ครับ เพราะว่าพอมันเองส่องเห็นปั๊บนี่มันต้องหมอบทันทีเลยครับ มันต้องจ้องครับ พอมันหลบเราจะได้มองเห็น เอานี่ละตัวหนึ่ง โอ้ สามตัว อุ้ย อุ้ย อันนี้อึ่งยาง นี่อึ่งยางครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้ย หมานครับทุกคน เห็นติดๆ กันเลยครับ ฟุบ เอา เอาหาย นี่ อีกหนึ่งตัวทุกคน นี่ครับ ปุ๊บ เฮ้ย นั่นตัวหนึ่ง โอ้ เห็นเรื่อยๆ ครับ เห็นเรื่อยๆ โอ้ นี่ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ ปุ๊บ เรียบร้อย นู่นตัวนึง อยู่นู่น อยู่ไกลนู่น จ้องเลยครับ จ้องเลย เดี๋ยวเข้ารูครับ แต่ตัวไหนไม่เข้ารูก็แล้วไป นั่นไง ผมว่าแล้ว นี่ ฟุบ ฟุบ ผมเห็นตัวนึงอยู่ตรงนี้ มันลงไปตรงนี้ เฮ้ย เขียดโม่ เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย นี่ไง หนึ่งตัวครับ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ หมานหมานพี่น้อง พรานผลชวนย้ายหมายครับ ไปทุกคน พรานผลชวนย้ายหมายครับ ผมก็เพิ่งมาได้นี่แหละครับ ได้เขียด ได้อึ่งช่วงหลังๆ นี่แหละครับ ผมมาได้อึ่งช่วงหลังๆ ครับ เดี๋ยวพรานผลชวนย้ายหมายแล้ว ทางตรง โอ้ ผมเดินตามหากล้องครับ กล้องผมตกหาย <laughs> เลยไม่มีเวลาจับเขียดครับ นี่ตัวนึงอยู่ใต้นี่ อันนี้ นี่ สองแต้มเลยครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวเดินไปกลับรถกันครับ นี่อีกตัวหนึ่งทุกคน นี่หนึ่งแต้มครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับทุกคน เรียบร้อย โอ้โห พรานไก่ไหม โอ้ เจอกันอีกรอบสองก็ได้ อื้อหือเลย แน่นอน เขาเอาจริงตัวนี้
ว้า
ของแท้ ของแท้
มาทั้งทีนะครับ
เออ มาไกลเนาะ
ครับ
70 โลได้ ไม่ขาดหรอก 70 โลนี่ ไป เดินดูเรื่อยๆ ครับ กำลังจิกลับรถทุกคน อึ่งกระโดนครับ เออ อึ่งปากขวดหมานเด้อ จิกลับรถก็ยังได้ นี่ครับ พรานผลครับ ครับ กินได้ง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับ ผม พี่ใหญ่ของเรา
หาแต่
มาดูกัน หาข้างทางครับ
โอ้
โอ้โห ว้า ใหญ่กว่าผมอีก โอ้ย ผมนึกว่าผมใหญ่เร็ว โอ้ย ดูพี่น้อง เออ ดูกบดู
อุ้ย โอ้โห กบตัวเมียครับ ตัวเมียไข่เต็มท้อง
อ๋อ
มาได้ตรงนี้เลย
ได้ตรงนี้
มาขึ้นมาบนทาง ผมเห็นพอดีมันกระโดดลงไปหมอบ
เรียบร้อยเลย
ทางรถนี่
ไป แน่นอน แน่นอน ไป เดี๋ยวเดินทางย้ายหมายกันครับ
ครับ ไป
อึ่งเพ้าครับผม นี่ลงมาหมานเลยครับ ย้ายมาอีกหมายหนึ่ง โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง อึ่งไม้แดงครับ นี่อึ่งข้างลายหรืออึ่งไม้แดงครับ เอา เฮ้ย เห็นไหม อีกตัวหนึ่ง โอ้ สามตัวซ้อนเลยครับตรงนี้ โอ้โห มา หมานหมาน ลงมาเจอเลยครับ หลายตัวเลยข้างบ่อน้ำ ตัวใหญ่เลยคุณตัวนี้ เอ๊ะ เป่งๆ เลย ผลสุดท้ายได้กลับมาหมายเดิมพี่น้อง <laughs> เอาละ โอ้ มากับหมานเลยครับ นี่ ไม้แดงครับ หมานละ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ เอ๊ะ มารับแขกอย่างเร็วครับ สองตัวซ้อนเลย จุดนี้สองตัวครับ หมานหมานแล้วพี่น้อง กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นู่นตัวหนึ่งอยู่ไกลๆ นู่น ต้องจ้องเลยครับ ไหนล่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย เขียดอีโม่ เขียดตะโม่ครับ เขียดโม่ก็เอา นี่ หนึ่งแต้มครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาไกลดาวันนี้ พรานผลหมานกว่าเขา ได้กบต้องสามตัวนู่นน่ะ
โอ้ย
เฮ้ย อย่างคักจริงๆ
เดี๋ยวไปดูครับ ตอนไฟสว่างๆ เดี๋ยวไป
มาถึงบ้านแล้วครับผม นี่ก็เป็นเวลาเกือบตี 1 ครับ ตี 1 เลยแหละ ดูทรงแล้ว มาดูผลงานรวมกันครับ
ดูของ
ดูของพรานไก่ก่อนก็ได้เนาะ เอ๊ะ ดูตรงพรานไก่ เอ๊ะ แน่นอนจริงๆ โอ้ ได้ต้ม ได้ทอด ได้ต้ม ได้ขั่วอยู่นี่ คนชอบต้มชอบย่างเนาะ นี่ดูนี่
สับขั่วไอ้อึ่งหมู่นั่นน่ะ
ดูอย่างซอ อึ่งไม้แดง
อึ่งไม้แดง สับขั่ว
มันดา
สับผัดกะเพราน่ะ
โอ้ หมานอยู่ของเขานี่สองถุงเลย นี่แล้ว พรานผลนี่ท็อปฟอร์มตัว โอ้โห โอ้
ไปหมานยังไงวันนี้ผม
เอ้ ของ
ตัวเมียครับ สามตัวครับผม อีกตัวหนึ่งอยู่
นู่น แต่ว่าอึ่งนี่
อึ่งเป็นอึ่ง เป็นอึ่งยางครับ แต่ก็ตัวงามๆ ดี
กับอึ่ง
อึ่งกระโดนสองสามตัว นอกจากอึ่งยางซะส่วนใหญ่ เพราะผมหาแต่ตามทาง ผมหาแต่ตามทาง
โอ้ นี่ครบอีกตัวหนึ่งเนาะ ผมตามทางครับ
แต่สุดยอดแต่อันนี้เลย
แต่แค่กบนี่ก็คุ้มแล้ว
โอ้ใช่ วันนี้ผมได้กบผมพอใจเลยนะ <laughs> ไข่เต็มท้อง
มาดูของผมครับ
ออกแล้ว
อยู่ในนี่ นะครับ ก็พอได้กินอยู่ของผมก็ได้ นี่ของผมได้
มัน
อึ่งทีหลังเขา ได้กบตัวหนึง พอได้ขัวครับ
เดี๋ยวจะตัด
อันนี้ก็อยากอึ่งขาลายไหม
เขียดอีโม เขียดขาลาย
เขียดอีโม
เขียดอีโมครับ บางคนก็เรียกเขียดขาลาย
ว่าจะอึ่งไงนั่นวะ อึ่งไม้แดงไหม
พอใจอยู่นะ ไปไกล แต่พอใจนะวันนี้นะ
ถึงคืออยู่ไปไกลกัน
อึ่งครบุรีครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเจอไก่ป่านะ ไอ้คุ้มเลยผม
ได้ช็อตเด็ดมาให้พี่น้องดูเนาะ
ใช่ครับ
เสียดายเอามาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสัตว์คุ้มครอง
ใช่ครับ โอ้ เสียดาย เอ้า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม ว่าจะเป็นพรานไก่ครับ ช่องไก่คนน่ากิน
สวัสดีครับ
พรานผลครับ ชีวิตง่ายๆ สไตล์กรุง ผมบรรยุทธ์ให้อยู่กินครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ
ครับ